สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับทางช่องพระบ้านมงคลชีวิตใน EP ที่ 130 ค่ะ พี่ๆกำลังรับชมช่องพระบ้านมงคลชีวิตใน EP ที่ 130 กันนะคะ วันนี้นะคะหนูมีพระบ้านมาแบ่งปันให้กับท่านได้รับชมกันทั้งหมด 19 รายการค่ะ หากวันนี้นะคะท่านสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหนให้ท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ หนูจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะ ยกตัวอย่างนะท่านอย่างเช่นนะคะ หากท่านสนใจหมายเลข 4 นะคะ ท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลข 4 ได้เลยค่ะ องค์นี้นะคะก็จะเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังค่ะ ท่านก็จะได้รับองค์นี้ไปเลยนะคะ รับประกันของสวยตรงตามคลิปวิดีโอแน่นอนค่ะ ไม่พลาดไม่ควรปล่อยให้หลุดนะคะ หรือถัดมานะคะท่านจะสนใจหมายเลข 12 นะคะ รายการที่ 12 วันนี้นะคะ ก็เป็นเหรียญนะคะท่านของหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะเหรียญข้าวหลามตัดค่ะท่านท่านจะได้รับองค์พระพร้อมเลี่ยมใส่กรอบเลยนะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันไม่ควรปล่อยให้หลุดนะคะ หรือจะเป็นหมายเลขที่ 17 18 19 นะคะ สนใจรายการไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลขสายด่วนสายตรงมาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 0891927153 0891927153 จัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบทุกบ้านค่ะ หากท่านใดปิดทันจองทันได้รายการไหนไปในวันนี้นะคะ หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะท่าน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาเริ่มรับชมกันที่หมายเลข 1ค่ะ วันนี้นะคะคุณท่านสวัสดีกันวันอาทิตย์ด้วยนะคะ ท่านใดว่างนะคะ เข้ามารับชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะ รายการนี้นะคะหมายเลข 1ค่ะ ขอเปิดด้วยเลยนะท่านเป็นเหรียญที่ระลึกนะคะ หลวงปู่ฟั่นอาจารโรวัดป่าถ้ำขาม และวัดป่าอุดมสมพรค่ะ จังหวัดสกลนครนะคะ สร้างถวายบูชาครูของท่าน เป็นชุดกรรมการปี 07 ค่ะ ท่านดูหน้ากล่องนะคะ อักขระไว้ชัดเจนเลยนะคะ วันนี้ค่ะท่านจะได้รับทั้งหมด 3 เหรียญเลยนะคะ และที่สำคัญของท่านเจ้าของเดิมนะคะเขานำไปเลี่ยมเก็บผิวองค์พระให้กับท่านเลยค่ะ 3 องค์แบบนี้นะท่านไม่ใช่ว่าใครที่ไหนจะได้เก็บกันได้ง่าย ๆนะคะ วันนี้นะคะมีเพียงแค่ 1 ชุดเท่านั้นนะท่านชุดกรรมการชุดนี้พระอาจารย์ฟั่นนะคะ ท่านใดลูกศิษย์ลูกหาศรัทธาท่านนะคะ หมายเลข 1วันนี้ปล่อยแบ่งปันนะคะที่ 700 บาทเท่านั้นค่ะ 700 บาทเลยนะคะท่านให้ทันกันนะคะ วันนี้มาปล่อยแบ่งปันให้รอบสุดท้ายแล้วนะคะ พระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะท่าน3 เหรียญนะคะ 700 บาทเท่านั้นค่ะ จัดส่งให้ฟรีนะท่าน ไม่ต้องบวกเพิ่มนะคะ มาดูเหรียญแรกกันนะคะท่าน ตัวหนังสืออักขระท่านชัดนะคะ พระอาจารย์ฟั่นอาจารโรค่ะ องค์นี้เนื้อทองแดงนะคะท่าน เนื้องามๆเลยนะคะ ท่านดูหน้าเหรียญท่านยังชัดนะ ไม่สึกไม่มีรอยขีดข่วนค่ะ เพราะว่าเลี่ยมเก็บผิวองค์พระให้นะท่านนี่ค่ะ ด้านข้างนะคะ เป็นเลี่ยมกันน้ำค่ะ รุ่นแรก10 ทอสร้างถวายปี 07 วัดป่าถ้ำขามจังหวัดสกลนครนะคะสวยทั้ง3เหรียญเลยนะคะท่านใดรับวันนี้แบ่งปันเพียงแค่700บาทเท่านั้นค่ะแบ่งปันสำหรับวันนี้เท่านั้นนะคะวันอาทิตย์สิ้นเดือนกันแล้วนะคะท่านใดว่างเข้ามารับชมไปพร้อมๆกันค่ะแบ่งปันให้สิ้นเดือนเลยนะคะวันนี้ค่ะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่2ค่ะ หมายเลข2วันนี้นะคะท่านรายการนี้นะคะเป็นเหรียญที่ระลึกหอฉันค่ะและฉลองอายุครบ8รอบนะคะ96ปีพระครูภาวนาพิราชหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่จังหวัดระยองเป็นเหรียญปี18ชุดกรรมการค่ะวันนี้ส่งท้ายเดือนกันแล้วนะคะท่านสิ้นเดือนนะคะท่านใดศรัทธานะคะลูกศิษย์ลูกหาสายตรงหลวงปู่ทิมนะคะเหรียญเสมาค่ะท่านจะมี1องค์นะคะที่เป็นเนื้อลงยาด้วยนะคะหน้ากากทองค่ะ3เหรียญแบบนี้ท่านใดศรัทธานะคะวันนี้แบ่งปันให้ที่เพียงที่700บาทเท่านั้นค่ะ700บาทแบ่งปันกันไปให้ท่านได้เช่าบูชาได้เก็บกันนะคะหากันยากนะคะท่านวันนี้นะคะสิ้นเดือนมาปล่อยแบ่งปันให้กับท่านที่เข้ามารับชมช่องปัญญากันค่ะ นี่ค่ะท่านเนื้องามนะคะเป็นเหรียญเสมาถ่ายจากกล้องสดเลยค่ะท่าน พิจารณารับชมไปพร้อมๆกันนะคะท่านเห็นแล้วว่าอย่างไรบ้างคะเหรียญงามมากๆนะคะท่านเลี่ยมกันน้ำให้กับท่านค่ะ นี่ค่ะเชื่อว่าหาที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะ ที่ระลึกฉลองอายุครบ8รอบท่านดูต้นซื้อรอยจานยันอักขระท่านเต็มนะคะเป็นเหรียญปี18ค่ะด้านหลังเป็นหลังยัน5นะคะท่านได้รับทั้งหมด3เหรียญเลยนะคะวันนี้แบ่งปันเพียงที่700บาทเท่านั้นค่ะท่านใดปิดทานจองทานในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่3ค่ะหมายเลข3วันนี้นะคะเป็นเหรียญหล่อพ่อเงินพิมพ์จอบใหญ่ค่ะเนื้อโลหะผสมวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรพระเหรียญรอนะคะท่านจะได้รับองค์พระนะคะท่านเป็นองค์เปลือยนะคะพร้อมใบประกาศเกียรตินิยมฉบับนี้เลยนะคะ องค์นี้นะท่านได้รับรางวัลมานะคะ เป็นหลวงพ่อเงินจอบใหญ่นะท่านพิมพ์จอบใหญ่ท่านใดศรัทธารายการนี้แบ่งปันให้เลยนะคะวันนี้ที่600บาทเท่านั้นค่ะท่าน600บาทเท่านั้นเลยนะคะหมายเลข3นะคะท่านเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์จอบใหญ่นะคะท่านเนื้อโลหะผสมนะคะ นี่ค่ะ องค์งามมากๆเลยนะคะเก็บได้เก็บน้องท่านท่านใดนะคะศรัทธาหลวงพ่อเงินนะคะพิมพ์นี้เป็นพิมพ์จอบใหญ่ค่ะหลายท่านมีรูปหล่อพ่อเงินเก็บแล้วนะคะอีกพิมพ์นี้นะท่านก็เป็นอีกพิมพ์ที่นิยมเก็บกันนะคะพิมพ์จอบใหญ่ค่ะเนื้อโลหะผสมนะคะเป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะท่าน นี่ค่ะ ด้านหลังของท่านชมรมพุทธศิลป์ไทยนะคะท่านจะได้รับไปเลยนะคะแบ่งปันที่600บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่4นะคะหมายเลข4วันนี้ค่ะเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะคะองค์นี้นะคะ องค์สภาพสวยสมบูรณ์ 100% ไม่มีหักซ่อมใดๆทั้งสิ้นนะคุณท่านท่านดูนะคะมวลสารองค์พระค่ะท่านเก็บได้ยาวๆเก็บได้นานๆเลยนะคะได้รับองค์พระนะคะท่านไม่ต้องกลัวว่าจะบิ่นจะแตกจะหักนะคุณท่านเลี่ยมใส่กรอบหนาๆให้กับท่านเลยนะคะได้ไปขึ้นคอบูชาได้สวยๆของท่าน เหรียญนี้นะคะวันนี้ท่านใดศรัทธานะคะวันนี้สิ้นเดือนแล้วนะคะแบ่งปันให้ที่400 บาทเท่านั้นค่ะ400 บาทนะคะจัดส่งให้ฟรีนะคะท่านถัดมาค่ะมากันที่รายการที่5ค่ะ หมายเลข5วันนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระจังหวัดนครปฐมนะคะท่านหลวงพ่อเปิ่นท่านก็เด่นเรื่องเสือนะท่านเขี้ยวเสือคณาจารย์นะคะคงกระพันชาตรีนะท่านองค์เหรียญนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อเปิ่นเนื้ออัลปากาค่ะท่านดูพระพักนะคะยิ้มแย้มนะคะท่านหน้าเหรียญท่านชัดลายเส้นคมๆเลยนะคะเลี่ยมใส่กรอบค่ะวันนี้ท่านใดศรัทธาแบ่งปันที่400 บาทค่ะ400 บาทเท่านั้นเลยนะคะวัดบางพระจังหวัดนครปฐมของท่านเก็บได้เก็บนะคะไม่พลาดนะคะหาองค์สวยๆแบบนี้ที่ไหนไม่ได้แล้วค่ะถัดมาค่ะมาที่รายการที่6ค่ะหมายเลข6วันนี้นะท่านเป็นพระครูยานวิราชหรือหลวงพ่อแดงค่ะปี03อายุท่านนะคะ82ปีค่ะท่านหน้าเหรียญงามๆนะคะดวงตาจมูกท่านชัดค่ะ องค์นี้แบ่งปันนะคะที่400 บาทค่ะ400 บาทนะท่านวันนี้ไม่รอช้าเก็บกันให้ทันนะคะ ปิดแล้วปิดเลยนะคะท่าน เหรียญงามพระบ้านพระเก่าเก็บมีเพียงอย่างละ1องค์เท่านั้นค่ะ ด้านหลังนะคะรอยจานยานอักขระท่านเต็มนะคะได้รับเหรียญไว้พอองค์นี้พร้อมเลี่ยมใส่กรอบให้กับท่านเลยนะคะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่7ค่ะ หมายเลข7วันนี้นะคะท่านเป็นเหรียญนั่งพานของหลวงพ่อคูณนะคะ องค์งามนะคะท่านดูฐานนะคะหลวงพ่อคูณค่ะ ฐานท่านเต็มรุ่นนี้เป็นรุ่นชนะมารนะคะท่าน รุ่นชนะมารนะคะของหลวงพ่อคูณค่ะ พระครูวินากรนะคะหลวงพ่อคูณปริสุทธโธค่ะท่านเลี่ยมใส่กรอบนะคะวันนี้แบ่งปันที่400 บาทค่ะ400 บาทนะคะท่านดูนะคะเป็นเหรียญนะคะที่เลี่ยมกรอบด้วยนะคะเป็นกันน้ำค่ะท่านไม่ต้องกลัวว่าหน้าเหรียญสึกไม่มีรอยขีดข่วนแน่นอนค่ะเป็นเหรียญอุดมโชคอุดมทรัพย์อุดมลาภนะคะวัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมาเป็นเหรียญปี37ค่ะท่านแบ่งปัน400 บาทเท่านั้นค่ะท่านใดไวได้ของดีกลับบ้านแน่นอนค่ะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่8กันต่อนะคะหมายเลข8รายการนี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังของท่านองค์สภาพสวยสมบูรณ์ 100% นะคะไม่มีหักซ่อมใดๆทั้งสิ้นของท่านองค์สวยครบนะคะท่านดูฐานท่านเต็มอกท่านเต็มนะคะไม่มีหักซ่อมของท่าน เลี่ยมใส่กรอบให้กับท่านเลยนะคะ นี่ค่ะด้านหลังค่ะไม่บิ่นไม่แตกหักนะคะท่าน เห็นเนื้องามๆนะคะลายเส้นนะคุณท่าน ได้รับองค์พระไม่พอองค์นี้พร้อมเลี่ยมใส่กรอบนะคะนี่ค่ะท่านไม่ต้องไปเสียเวลาเลี่ยมที่ไหนได้ไปขึ้นคอบูชาได้สวยๆค่ะองค์นี้ขอปอแบ่งปันที่500 บาทเท่านั้นค่ะท่าน500 บาทนะคะถัดมาค่ะมาที่รายการที่9ค่ะ หมายเลข9วันนี้นะคะเป็นหลวงปู่หมุนของท่านเป็นพระเนื้อผงของหลวงปู่หมุนนะคะวัดบ้านจานค่ะท่าน เนื้องามมากๆเลยนะคะองค์พระหน้าตาท่านชัดน้องท่านเป็นพระเนื้อผงค่ะ หลวงปู่หมุนนะคะพร้อมเลี่ยมใส่กรอบให้กับท่านเลยนะคะวัดบ้านจานจังหวัดศรีสะเกษด้านหลังเป็นยันอักขระท่านเต็มนะคะวันนี้นะท่านท่านใดเข้ามารับชมถือว่าโชคดีมากๆค่ะปล่อยแบ่งปันให้สิ้นเดือนกันแล้วนะคะที่400บาทค่ะ400บาทนะคะถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่10ค่ะหมายเลข10วันนี้นะคะรายการนี้ค่ะท่านเป็นหลวงพ่อหลิวนะคะ พญาเต่าเรือนหลวงพ่อหลิววัดไร่แตงทองรุ่นนี้เป็นรุ่นปลดหนี้ค่ะท่านดูนะคะตรงมุมด้านขวาตรง ด้านล่างขวาตรงนี้นะคะอักขระไว้ว่าปลดหนี้นะคะเป็นรุ่นปลดหนี้ค่ะพญาเต่าเรือนนะคะ องค์นี้นะท่านเป็นเนื้อกระไหล่ทองนะคะเลี่ยมใส่กรอบให้กับท่านค่ะท่านดูนะคะเลี่ยมหนาๆให้กับท่านเลยนะคะพร้อมหูห่วงค่ะ พญาเต่าเรือนรายการนี้หลวงพ่อหลิวท่านใดศรัทธานะคะแบ่งปันที่400บาทค่ะ400บาทเท่านั้นนะคะถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่11ค่ะ หมายเลข11รายการนี้นะคะองค์นี้เป็นรุ่นพระพุทธเจ้าเปิดโลกนะท่านของหลวงพ่อหลิววัดไร่แตงทองนะคะ รุ่นเปิดโลกนะคะนี่ค่ะท่านอักขระไว้ว่าเป็นพระพุทธเจ้าปางเปิดโลกค่ะเป็นองค์ยืนนะคะท่าน เหรียญงามนะคะเลี่ยมใส่กรอบของท่านเป็นรูปพญาเต่าเรือนเลยนะคะเนื้อกระไหล่ทองค่ะท่านดูนะคะเลี่ยมกันน้ำให้กับท่านเลยนะคะ ได้รับเหรียญพร้อมเลี่ยมค่ะแบ่งปันกันไปนะคะวันนี้ให้ท่านได้เช่าบูชานะคะท่านใดศรัทธานะคะอยากให้เก็บกันค่ะแบ่งปันที่400ค่ะ400บาทเท่านั้นเลยนะคะถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่12ค่ะ หมายเลข12รายการนี้นะคะท่านเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะหรือเหรียญข้าวหลามตัดค่ะท่านรายการนี้นะคะ เหรียญข้าวหลามตัดนะคะหลวงปู่เอี่ยมท่านใดศรัทธาวันนี้แบ่งปันให้เลยนะคะที่450บาทเท่านั้นค่ะท่าน450บาทเท่านั้นเลยนะคะรายการนี้เหรียญข้าวหลามตัดของหลวงปู่เอี่ยมนะคะเฉพาะ EP นี้ EP เดียวเท่านั้นนะท่านส่งท้ายสิ้นเดือนสิงหาคมนะคะ เข้ามารับชมกันได้เลยนะคะท่านใดว่างนะคะอยู่รับชมไปพร้อมๆกันให้จบคลิปวิดีโอเลยนะท่านอย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะคะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่13ค่ะหมายเลข13วันนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อท่านคลิ้งค่ะท่าน นี่ค่ะวัดถลุงทองนะคะร่อนพิบูลอายุท่าน92ปีค่ะเป็นปี2520นะคะองค์นี้เป็นเนื้อเปียกทองนะคะท่านหลวงพ่อท่านคลิ้งนะคะหน้าตาท่านชัดท่านใดศรัทธาวันนี้แบ่งปันให้ที่450บาทค่ะ450บาทเท่านั้นเลยนะคะรายการนี้นะคะให้ทันกันนะคะ ได้รับเหรียญไม่พอองค์นี้พร้อมเลี่ยมใส่กรอบของท่านหาที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะวันนี้ปล่อยแบ่งปันให้สุดๆพิเศษเลยนะคะสิ้นเดือนนะคะท่านถัดมาค่ะมาที่รายการที่14ค่ะ หมายเลข14วันนี้นะคะท่านเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมค่ะ ที่ระลึกงานทำบุญนะคะส่งน้ำปี 5117นะท่านหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคเนื้ออัลปาก้าค่ะ ท่านดูนะคะ องค์พระท่านงามๆค่ะลายเส้นคมลายเส้นลึกนะคะ ตรงสบายน้องท่านลายเส้นคมๆเลยนะคะ เหรียญงามเหรียญสวยพร้อมเลี่ยมค่ะ แบ่งปันที่450 บาทค่ะ450 บาททุกท่านวัดช่องแคนะคะ รายการนี้นะคะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่15ค่ะ หมายเลข15วันนี้นะคะท่านเป็นพระขุนแผนบ้านกลางค่ะ องค์นี้เป็นเนื้อดินเผายอดนิยมเลยนะท่าน เนื้อดินเก่านะคะนี่ค่ะ ท่านดูนะคะ เนื้อดินไม่มีลายแตกนะท่าน องค์งามองค์สวยนะคะ พระกุขุนแผนบ้านกลางค่ะ ท่านใดศรัทธานะคะเลี่ยมใส่กรอบให้กับท่านเลยนะคะท่านเป็นเลี่ยมกรอบเงินผสมนะคะ ด้านหลังเลี่ยมเต็มค่ะ ขุนแผนบ้านกลางท่านใดรับองค์นี้นะคะ วันนี้น้องปล่อยแบ่งปันให้ที่400 บาทเท่านั้นค่ะ400 บาทเท่านั้นนะคะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่16ค่ะ หมายเลข16วันนี้นะคะ เป็นเหรียญกลมค่ะ หลวงพ่อกวยนะคะ วัดโคสิตารามค่ะ ท่านดูนะคะ เป็นเนื้อทองเหลืองค่ะ ท่านดูค่ะ รอยจานยันอักขระท่านชัดๆเลยนะคะ เห็นรอยจานกันไหมคะท่าน หน้าเหรียญท่านชัดเลยนะคะ เนื้อทองเหลืองค่ะ ได้รับเหรียญไม่พอพร้อมเลี่ยมใส่กรอบให้กับท่านเลยนะคะ เหรียญนี้ท่านใดศรัทธานะคะ น้องขอไปแบ่งปันที่500 บาทเท่านั้นค่ะ500 บาทท่านใดรับองค์นี้นะคะ สายด่วนสายตรงมาได้เลยค่ะท่าน โทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่17ค่ะ หมายเลข17วันนี้นะคะ เป็นเหรียญพระพรหมปัญโยหลวงปู่ดูวัดสแกค่ะท่านเป็นเหรียญปี31นะคะ องค์นี้เป็นเนื้อเปียกทองค่ะเหรียญกลมเหรียญดวงเศรษฐีนะคะท่าน องค์นี้ขอปล่อยแบ่งปันนะคะที่450 บาทค่ะ450 บาทเท่านั้นนะท่านปล่อยแบ่งปันให้รอบสุดท้ายแล้วนะคะ ไม่งั้นหนูขออนุญาตเก็บไว้บูชาเองนะคะท่านเหรียญงามมากๆค่ะหลวงปู่ดูวัดสแกนะคะ ปี31ค่ะ450 บาทเท่านั้นค่ะ เฉพาะ EP นี้ EP เดียวเท่านั้นนะคะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่18ค่ะ หมายเลข18รายการนี้นะคะ ท่านเป็นเขี้ยวตัวยาวเลยนะคะ เขี้ยวตัวยาวของหลวงพ่อปานนะท่าน หลวงพ่อปานวัดคลองด่านนะคะ ท่านดูค่ะ องค์นี้นะคะมาพร้อมเลี่ยมนะคุณท่านเป็นเลี่ยมกระเช้าเงินเก่านะคะ พร้อมหูห่วงค่ะ ตรงหางตรงนี้นะคะท่านก็จะ ปิดไว้นะคะ เป็นเลี่ยมให้เต็มเลยนะท่านเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานวัดคลองด่านค่ะ ท่านดูค่ะรอยจานนะคะ รอยจานบนตัวเขี้ยวเสือนะคะ งดงามมากๆค่ะ เป็นเขี้ยวเสือปากอ้านะคะท่านตัวยาวนะคะ นี่ค่ะเขี้ยวตัวอ้านะคะท่าน งดงามมากๆเขี้ยวตัวนี้นะคะท่านใดศรัทธานะคะขอปอแบ่งปันนะคะท่านที่600บาทค่ะ600บาทค่ะท่านท่านใดตาไวตาถึงได้ของดีกลับบ้านแน่นอนค่ะเป็นเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานวัดคลองด่านนะคะเลี่ยมกระเช้าเงินเก่าด้วยนะคะท่านรอยจานท่านเต็มนะคะเขี้ยวปากอ้าค่ะ600บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่19นะคะ รายการสุดท้ายวันนี้แล้วค่ะขอปิดท้ายด้วยรายการนี้นะท่านเป็นสร้อยนะคะ องค์นี้เป็นสร้อยของท่านเส้นยาวมากๆเลยค่ะเดี๋ยวหนูจะให้ชมกันนะคะท่าน นี่ค่ะและสร้อยเส้นนี้นะคะที่สำคัญนะคะห้อยมาด้วยนะท่านเป็นหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรนะคะ เป็นองค์หล่อโบราณเนื้อทองเหลืองนะคะให้ดูองค์พระกันก่อนค่ะ สร้อยเส้นนี้นะคะห้อยองค์พระมาด้วยนะคะติดองค์พระมาด้วยนะคะพระบ้านพระเก่าเก็บนะคะฉะนั้นวันนี้ขอปล่อยแบ่งปันให้ลูกค้าช่องปัญญานะคะได้รับทั้งหมดค่ะทั้งสร้อยทั้งองค์พระขอแบ่งปันให้กับคุณท่านค่ะได้มาอย่างไรขอแบ่งปันให้คุณท่านในสภาพองค์สวยครบสวยสมบูรณ์ 100% ค่ะท่าน นี่ค่ะ งามมากๆเลยนะคะขออนุญาตนะคะท่าน สร้อยเส้นยาวมากๆเลยนะคะน่าจะเป็นตะกรุดด้วยค่ะท่านสร้อยเส้นยาวมากค่ะท่านท่านนี่ค่ะกล้องอาจจะลงไม่หมดนะคะท่านสามารถนะคะสวมที่คอได้เลยนะคะ เป็นตะกรุดนะท่านเดี๋ยวให้ชมนะคะนี่ค่ะหนูทบ2ทบนะคะให้ดูกันชัดๆอีกทีค่ะท่านเป็นตะกรุดนะคะท่านตรงนี้ก็จะเป็นตะกรุดนะคะ กล้องอาจจะสั่นขออภัยด้วยนะคะท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมแอดไลน์มาค่ะเดี๋ยวหนูส่งให้ชมนะคะถ้าในคลิปวิดีโอท่านรับชมไม่หมดนะคะ สร้อยเส้นยาวค่ะท่านเส้นยาวมากๆเลยนะคะมาพร้อมหลวงพ่อเงินค่ะ ท่านจะได้รับหลวงพ่อเงินไปด้วยนะคะวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรของท่านเลี่ยมกรอบให้กับท่านเลยนะคะเส้นนี้ท่านใดศรัทธานะคะวันนี้ขอปล่อยแบ่งปันที่600บาทเท่านั้นค่ะท่าน600บาทเท่านั้นเลยนะคะเป็นสร้อยเป็นตะกรุดนะท่านเส้นยาวมากๆค่ะ ได้รับองค์พระไปด้วยนะคะท่านใดได้ไปในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะหมายเลข19ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมช่องปัญญาค่ะ หากรับชมคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะท่านสนใจศรัทธาท่านอยากเช่าบูชารายการไหนให้ท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะแล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้นะคะที่เบอร์089 192 7153 089 192 7153จัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบทุกบ้านเลยนะคะ ท่านใดปิดทันจองทันได้รายการไหนไปในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะท่านไม่ควรปล่อยให้หลุดไม่พลาดค่ะหากสนใจองค์ไหนโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้ค่ะแม่ค้าใจดีคุยง่ายนะคะรายการไหนยังอยู่หนูพร้อมปิดการขายให้ทันทีค่ะฝากกดติดตามช่องปัญญากันไว้ด้วยนะคะท่านหนูลงคลิปทุกๆวันนะคะท่านจะได้ไม่พลาดใน EP ต่อๆไปค่ะท่านใดมีบ้านเขียวสามารถ add ID เข้ามาได้ตามนี้เลยนะคะ รีบเลยนะคะท่านวันนี้นะคะส่งท้ายเดือนกันแล้วนะคะปล่อยแบ่งปันให้ราคาพิเศษเขาท่าน สำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ